สวัสดีครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิมารีวิวของที่สั่งใน Amazon นะครับผมพี่น้องนี่ก็สั่งมาสองเที่ยแล้วล่ะนะครับผมพี่น้อง แต่วันนี้ก็สิมาแกะสู่พี่น้องเบิ่งที่พี่น้องว่า ที่บ่เห็นลงคลิปนะครับ ผมว่าผมไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไสนะครับ ผมพี่น้องไอ้แบตกล้องผมอ่ะมันฮ้างครับผมพี่น้องแบตกล้องผมมันบวมพี่น้องแบต GoPro อ่ะวันนี้ก็เลยสั่งในไอ้ Amazon นะครับผมก็บ่ได้สั่งของแท้หรอกพี่น้องอู้หนาวเปิดแอร์นั่นหลายครับผม นี่นะครับผมสั่งแบตกล้องกับหูฟังเนาะนี่อันนี้ก็สิเป็นเนาะอันนี้เป็นหูฟังนะครับผมพี่น้องนี่หูฟัง อันนี้ก็เป็นอ่าขาตัวจับตัวที่ว่าเชื่อมใส่กับขากล้องครับพี่น้อง มันหัก <laughs> ครับผม ตัวจับกล้องก็หักแล้วก็แบตก็บวมแบบกระแตกนะครับ ผมพี่น้องโอ้ยดอกว่าหมดเงินอีกบ่แม่นน้อยๆครับผมพี่น้องนี่ อันนี้ก็ตัวมาหมุนใส่ไอ้ตัวขากล้องครับผมพี่น้องนี่ตัวจับกล้องอ่ะเอาใส่ขากล้องปึ๊บก็สิล็อกใส่กล้องกับหมุนกล้องใส่จังซี่นะพี่น้อง ตัวนี้ก็แตกนี่ อันนี้ก็สิเป็นแบตกล้องเบิ่งกันเด้อใส่ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยอ่า อันนี้ก็ว่าเป็นของแท้ที่ผมซื้อมานะพี่น้อง เป็นของของปลอมเขา ของแท้อย่างแพงเลยเดี๋ยวนี้น่ะ ของแท้ก้อนหนึ่งประมาณสี่พันกว่าเยนครับผมพี่น้อง อันนี้ อันนี้ได้สามก้อน ผมซื้อมาก็ราคาสามพันกว่าสี่พันห้าพันพี่น้องนี่เรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่พี่น้อง สั่งไม่ยากหรอกพี่น้องสั่งในแอปมันนะครับผมก็ไปจ่ายเงินอยู่ Family อยู่เซเว่นก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับผม นี่แหละก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้องสำหรับที่นี้ก็เลยมาบอกมากล่าวนะครับผมช่วงนี้ก็อ่านหนังสืออยู่พี่น้องเมื่อวันศุกร์ที่ฮอดนี่ก็สิไปสอบแล้วนะครับผมเนี่ยนี่นะครับผมเนี่ยก็สิไปสอบแล้วนะครับผมพี่น้องช่วงนี้ก็อ่านหนังสืออยู่บ่ได้เฮ็ดโอเลย โอก็เต็มพอดีอุ้ยหนาวเปิดแอร์เย็นโพดครับผมพี่น้องโอ้นี่นะครับผมแบตมาแล้วแบตมาแล้ว พอดีสอบแล้วพอดีนะครับผมลุยท้ายคลิปกันเลยนะครับผม แจ๋ว <laughs>